หลวงปู่สิงห์ท่านตั้งปณิธานปรารถนาพุทธภูมิเพื่อสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งภายหลังมาท่านบอกว่าท่านเลิกแล้วเมื่อท่านมรณภาพตอนที่พระราชทานเพลิงศพท่านมีพระหนุ่มองค์หนึ่งไปสร้างโคมลมขึ้นเสร็จแล้วก็แต่งสักการะบูชาหลวงปู่สิงห์แล้วก็บอกว่าถ้าหากหลวงปู่สิงห์สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วขอให้โคมนี้ลอยไปเลยถ้าหากว่ายังไม่สำเร็จยังถอนจากการปรารถนาพุทธภูมิไม่ได้ก็ขอให้ลอยวนลงมาที่เก่าสุดท้ายโคมลอยมาตรงที่วัดป่าสารวันมันดิ่งลงมาดิ่งลงมาใครๆก็พากันสันนิษฐานว่าท่านถอนความปรารถนาพุทธภูมิมันถอนไม่ขึ้นเพราะมันฝังลึกลงไปแล้วหลวงพ่อพุทธท่านว่าที่หลวงปู่สิงห์ถอนไม่ขึ้นไม่ทราบว่าท่านได้รับการพยากรณ์ภายในศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ใดหรือในการที่พระสมณโคดมมาอุบัติขึ้นในโลกแล้วก็ไม่ทราบแต่ถ้าไม่ได้รับการพยากรณ์ก็สามารถที่จะถอนได้